กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนผมเป็นMutantนะครับผมวันนี้อยู่กันกับวันพุธสุดหรรษากับเกม Smash Legends ครับผม ซึ่งบอกได้เลยว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมต่อสู้นะค่อนข้างภาพเองก็ค่อนข้างที่จะน่ารัก สามารถเล่นได้ทั้งบน PC แล้วก็เล่นได้ทั้งในโทรศัพท์ ซึ่งวันนี้ผมมาอยู่ใน เรียกว่าใน PC เนาะเอามาเล่นใน PC แล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นตัวเกมที่มีตัวละครให้เลือกเล่นมากมายจริงๆครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวเราไปดูในร้านค้ากันครับ อ่ะนี่ครับ ตัวละครมากมายครับ มีให้เลือกเล่นครับ แต่ว่าตัวที่ผมมีครับ มันมีเท่านี้ครับ เดี๋ยวให้ดูตัวละครก่อนนะ โอเค นี่ครับ อันนี้คือตัวละครทั้งหมดที่ให้เล่น ซึ่งตัวละครเนี่ย จริง ๆ มันก็มีตัวละครที่เป็นตัวละครฟรีเหมือนกัน คือจะเปิดให้เราเล่นนะ อย่างจริง ๆ ตัวเนี่ยตัวกีตาร์ตัวนี้แล้วตอนนี้ผมก็ไม่ได้มีนะ แล้วก็จริงๆตัวละครมากมายก็ มีเงินต้องใช้เงินในการซื้อนะ อ่ะ มาดูกันครับ ซึ่งในโหมดการเล่นครับ จะมีโหมดหลากหลายมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นโหมดดวล1ต่อ1ที่สุดแผนที่ หรือจะเป็น3ต่อ3ในการยึดพื้นที่ หรือจะเป็น Battle Royale ที่แบบว่าใส่เดียวได้หมดก็มาดิครับ หรือว่าจะเป็นแบบดูโอก็คือสู้กับเพื่อน2ต่อ2แบบเราจับทีมจับคู่ไปกับเพื่อนเนาะไปสู้กับอีกฝ่ายหนึ่ง2คน หรือจะเป็นทีม deathmatch ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีโหมดในส่วนของที่เป็น rank game นะ ก็จะเป็นศึกการแข่งขันนะ ก็คือผมเนี่ยไม่เคยเล่นเลยไอ้โหมดตรงนี้ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะลองดูและอยากจะตัดมาให้ดูเหมือนกัน อ่ะ วันนี้เราจะเอาตัวที่จะไปเล่นครับ ก็เป็นตัวในส่วนของตัวน้องมังกรน้อยน่ารักไปดูกันว่าจะเป็นยังไงไป แหม อยู่ๆก็มาเปิดแบบ1ต่อ1ปกติจะมีซ้อมไว้ก่อน แต่รอบนี้บอกเลยว่าวอร์มมาแล้ว จริงๆการเล่นก็ไม่ยากขนาดนั้นครับ ก็จะมีในส่วนของการโจมตีธรรมดา แล้วก็โจมตีเบาโอ้โห แล้วเราเป็นตัวระยะประชิดเจอระยะไกลจะบ้าครับ แต่จะพยายามสู้ให้ดีที่สุดครับเพราะงั้นเราก็โห ซัดซัดซัดเลย เราสามารถ air combo ได้นะครับทุกคน โอ้โห แต่ว่าเราสามารถ ล้มพื้นมาแบบนี้ก็เสร็จโจรนี่ ฮึบ เราเป็นมังกร ซึ่งการต่อสู้แบบ1ต่อ1อะครับ มันจะเท่ากับว่าใครคิวได้3แต้มก่อนก็คนนั้นก็จะชนะไปเนาะ เราขี้โกงอยู่แล้ว เรา เก็บยาด้วยแล้วไง โขกครับโขกกระโดดแล้วก็โจมตี แล้วก็โขกเป็นไงตัวเราโกงอยู่แล้วทุกคน ไปเลยครับ อย่างครับอย่างครับ ฮึบหลบครับล็อกหลบดิจิตอล โอ้ย โดนบ้างโดนบ้าง เฮ้ยเอ้าเวรกรรมกระโดดผิดด้วยอติไปแล้วด้วยแย่ละแย่แล้วครับทุกคน โอ้ แล้วก็โดนได้เหมือนกันครับและลืมบอกไว้ว่าแต่ละตัวมันจะมีในส่วนของ สิ่งที่เรียกว่าเก็บเงินเก็บทองอะไรโอ้เอาร้อนนะตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นมันร้อนนะบอกเลย นี่โขกเลยร้อนร้อนข้างล่างมันร้อนครับพี่ชายโอ้โหมันจะมีในส่วนของ perk ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูที่หลังนะ เอางงเลยงงงว้าว นี่โขกโขกเราโขกแล้วเราก็ dash ลงมาก่อนครับแย่ละเราแย่แล้วครับ ฮึบ ฮึบฮึบ เราต้องประชิดเขาให้ได้ครับเพราะเขาเป็นตีไกลโอ้ แต่บางทีเราก็เฮ้ยโกงเหรอโกงเหมือนกัน อย่านะ อย่านะ ฮึบ ฮึบ เราต้องหาจังหวะให้ได้ครับเราไม่เก่งครับขนาดนั้น เป็น2 ต่อ 2ครับแมตช์สุดท้ายครับมาดูกันครับว่าจะรอดหรือเปล่าครับเราเนี่ยจะรอดหรือเปล่าเราชาร์จเข้าครับเราต้องชาร์จเข้าด้วยอย่างนี้ครับ แล้วก็ ยังครับยังได้อยู่ครับทุกคน จัมป์แล้วก็โอ้โหแต่เขา เราจัมป์ไปแต่ไม่โดนแย่ละแย่ละแย่ละ เราชาร์จใส่ครับแล้วเราก็ โอ้ยเฮ้ยเขาพยายามเหมือนกันครับ โอ้แย่ละอย่างนี้แย่โอ้ ไม่ไหวครับไม่ไหวเจอตัวตีไกลแบบนี้แต่ที่ตัวตีไกลก็อาจจะไม่ไหวเหมือนกันเพราะผมก็มันมีเรื่องความต่างของ perk อยู่ด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรครับ น้องมังกรน้อยเอาใหม่พยายามใหม่เมื่อจบแล้วก็จะได้สุ่มรางวัลแบบนี้นะจริงๆถ้าเปิดในโทรศัพท์จะและดูโฆษณาเนี่ยจะสามารถที่จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมอีกนะ ก็สามารถเลือกเล่นกันได้ วันนี้จะเอาให้ดูสัก3โหมดเลยในตัวละครนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอาจจะเหมาะกับโหมดที่เป็น duo หรือ trio หรือ3 ต่อ 3หรือชิงพื้นที่ก็ได้ลองดู อันนี้เรามาลอง1 ต่อ 1อีกทีนึงครับมาเจออีกคนหนึ่งระยะใกล้เหมือนกันคราวนี้น่าจะสนุก มาเลย เจ้าน่ะ ไปฆ่ากัน ฆ่ามาแล้วเอาเขา AFK ครับเอา อย่าบอกนะ เกมนี้กินหมูเหรอ เอา เอ้ยพี่ชายไม่หมูแล้ว <laughs> และตัวเราก็พื้นที่มันกลิ้งเหลือแค่นี้จริงๆครับ เอาไงเนี่ยงานนี้ ก็ต้องสู้ด้วยชีวิตที่มีอยู่นั่นแหละครับ โดยพื้นที่นะเราแม่ก็มีพื้นที่เท่านี้ โอ้ใจเย็นพนุ่มพี่ชายพี่ชาย พี่ชายไม่คิดใจเย็นหน่อยเหรอพี่ชาย โอ้โห ต้องดูใครไม่ได้เลยเกมนี้ไม่บอกเกอไว้ได้ นี่ครับเขาพยายามอยู่ครับเราก็พยายามเหมือนกันครับ หรือจริงๆแล้วผมเล่นไม่ถูกเองเอ้ยเกือบไปโอ้โหเกือบไปแล้ว โอ้ ยแล้วจะเก่งอะไรขนาดนั้นน่ะนี่แน่ เขาพยายามจะเข้าครับ โอ้โห ไม่ไหวครับตานี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันโอเคเปลี่ยนโหมดเลยในเมื่อสู้1 ต่อ 1ไม่ได้ก็เปลี่ยนโหมดแป้งเลย <laughs> โอ้สู้ไม่ได้จริงๆครับอาจจะเพราะผมยังเล่นไม่ช่ำต้องขออภัยด้วยจริงๆพอดีตัวนี้เป็นตัวที่ผมเพิ่งต้องบอกว่าเกมนี้จริงๆก็ผมเพิ่งกลับมาเล่นเหมือนกันนะ เพราะงั้นครับในเมื่อถ้าเรารู้ว่าเราไม่ไหวครับเราไปให้เพื่อนให้คนอื่นแบกครับเราแจกแทนครับโอ้โหไปครับไปดูในโหมดต่อมาครับเป็นในส่วนของโหมดยึดพื้นที่เนาะแล้วก็จะเป็นการยึดพื้นที่แบบ3 ต่อ 3ก็คือทั้ง2ฝ่ายมี3คนเลยเนาะ มาเราใช้ตัวละครเดิมอย่างมังกร เพราะงั้น ยึดพื้นที่เราน่าจะปวดเนี่ย ไปลุยเลย เราชาร์จแล้วเราก็ซัดด้วยสิ่งนี้ครับเราเข้ามาชิดครับเราเข้ามาชิด แล้วเราก็โดดออกมาก่อนครับทุกคน แล้วเราก็ชาร์จแล้วเราก็เข้าไปใหม่ครับเราเข้าไปนัวใหม่ได้ครับนี่ชนไปแล้ว1คนครับบอกเลยน้องเข้ามาเลย พี่พร้อมแล้ว อะไรมันจ้ำจ้ำเหรอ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 นี่จ้ำเหรอ เฮ้ยเราโดนยึดครับเราโดนยึดขึ้นหนีต้อง สลายวงครับ แล้วก็เอ้ยไปนะ โอ้ ตอบแหละ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปใหม่ครับเรายังมีโอกาสอยู่ครับ เราจะไม่มีทางให้ศัตรูได้พื้นที่อีกเด็ดขาดครับเพราะงั้นเรายึดไว้ได้ครับ โห attack ครับเราหลบแบบดิจิตอลแล้วเราก็ ชาร์จใหม่แล้วก็ไปใหม่อีกทีนึง เราป่วนครับเราป่วนรอบนอกครับนี่คือหน้าที่ของเราครับไอ้นักดาบคนนั้นยังทำอะไรไม่ได้อยู่นะครับ นี่ไงเพเข้าให้เป็นไง เฮ้ยยังเหรอยังเหรอยังเหรอเฮ้ยเก็บ แย่แล้วครับอย่างนี้ นี่เคเข้าไป ได้เวลาซัดคืนครับ เราต้องเอาพื้นที่มาให้ได้ ตัวนี้แหละกิ้งอย่างเดียวไม่ทำอะไรเฮ้ยระเบิดเฮ้ยอะไรยาอยู่ตรงนี้ของผม มาช่วยแล้วทุกคน ไอ้นักดาบนี่มันไม่ทำอะไรนอกจากกระโดดเลยเหรอ เราก็ปั่นนักดาบแล้วก็ซัดไปอีกหนึ่งศพครับ อ่ะมีคนปิวไปหนึ่งเอาอีกสักหนึ่งไหมล่ะฮะ นี่ไงอีกสักหนึ่งไหม เราจำเพื่อเพิ่มเกาะหรือเปล่าไม่รู้แต่ซัดไปก่อน ได้เวลาปิดฉากแล้วเรียบร้อยครับเป็นไง เราใครจะเป็น MVP ครับ มังกรน้อยน่ารักของเรานี่เองครับบอกเลยว่าโซนพื้นที่ได้อย่างดีครับกับโหมดนี้ อาจจะเหมาะกับโหมดนี้จริงๆก็ได้ครับมังกรน้อยของเรา อ่ะเดี๋ยวลองเล่นอีกทีครับ โอ้ เรียกได้ว่าเดี๋ยวผมจะเอามังกรน้อยตัวนี้ไปประจนภัยในทุกโหมดเลยของเกมนี้เลยนะครับวันนี้ หรือจริงๆอยากจะลองเปลี่ยนตัวละครไหม เดี๋ยวโหมดหน้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวละครให้ก็ได้จริงๆก็อยากจะเอาเนาะหรือว่าจะลุยน้องมาจนมังกรน้อยตัวนี้ไปทุกโหมดดีนะ จะได้เป็นการเหมือน feel แบบว่าเฮ้ยรีวิวตัวละครไปเลยหรือเปล่า มาครับ ไปครับในโหมดยึดดินแดนครับ ไปลุย ว้าว กลัวเปล่ากลัวเปล่า เราต้องชาร์จเข้าไปครับแล้วเราก็ ล้วงครับหน้าที่ของเราคือล้วงครับโอ้ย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  เขามีตัวที่สร้างกำแพงได้ครับเพราะงั้นเราก็ซัดเลยครับ เฮ้ยเรา เด้งมาก เอ้ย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  ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง อย่างนี้ไม่ดีครับ แทกไปหนึ่งทีครับน่าจะมีคนบินหรือเปล่า นี่นี่นี่ ได้หนึ่งคิวครับ เฮ้ย ทุกคนกันเอาไว้ครับ เขาพยายามต่อยครับแต่เรามีเกราะต้านทานครับแล้วเราหลบหนึ่งทีครับโอ้ยโอ้ยกำแพงมันชนไม่ได้โอ้ย จะตายครับจะตายโอ้ยอะไรเต็มไปหมดเลย โอ้ยแย่แล้วเรากดผิด skill ครับโอ้ยโดนชกจากเงาครับโอ้โหเพื่อนตายแบบ double kill ครับเหลือเพื่อนคนเดียวพี่แกะพี่แกะใจเย็นพี่แกะผมกำลังไปพี่ หนา เชื่อ โอ้โอ้โอ้ย ฮึบเราจำใส่ตรงนี้ครับแล้วเราก็หลบหนึ่งทีเรายึดพื้นที่ได้2แล้วครับยังเหลืออีกครับ เรากิ้งสวนครับ เพราะตัวเราเป็นตัวกิ้งครับ นักธนูที่เราเจ็บไม่ใช่หน้าที่ของเราครับ เรายึดได้อีกนิดนึงครับเราต้องยึดให้ได้อีกนิดนึงนะ เอาออกไป เฮ้ย ออกไป เราพยายามกั้นเขาออกไปครับแล้วเราก็จับใส่หนึ่งทีครับโดด เขาพยายามกั้นกำแพงใส่เรานะแต่ว่าเรายังยื้ออยู่เราซนมาก โอ้ยกำแพงนี่มันเกะกะจริงเว้ย นี่นะ ยังหรอกนะยังหรอกนะยังครับยังครับเรายังอยู่ครับเรายังอยู่ยังอยู่ยังไม่มากันอีกเพื่อนกูนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปใหม่ครับเอาโอ้ตัวบั๊กนิดหน่อยครับ ไปครับลุยไม่ให้เขา เฮ้ย เราจำแล้วได้คิวไหม ถ้าจบตรงนี้ได้ก็เรียบร้อยเลยครับ ไล่แม่เขามาแล้วจบเกมครับโอ้โห น้องมังกรตัวนี้อ่ะปิวไปไหนแล้ว <laughs> เป็นเพื่อนครับที่ได้ MVP ไปครับเป็นยังไงครับทุกคน แต่จริงๆก็เรียกว่าเป็นเกมที่ใช้เวลาค่อนข้างรวดเร็วเหมือนกันนะ ยื้อกันแบบเล่นแป๊บๆก็สนุก กัน ไปครับต่อไปเราไปในโหมด Battle Royale ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนว่าแต่ละโหมดอะครับมันจะถูกเปลี่ยนไปด้วยตามเวลาของมันถ้าจำไม่ผิดนะพอดีไม่ได้เล่นนานแล้วก็เลยไม่ชัวร์นะ จะมีคนไหมนะ <coughs> เอ้ยมีว่ะไป โหมด Battle Royale ครับเป็นการสะสมพลังก่อนนะเราก็คือเป็นเล่นคนเดียวเห็นเขียวๆไหมถ้าเราโจมตีเขียวๆแล้วเราจะได้ของมาเพื่ออัปเกรดตัวเองทำให้ damage เราอะไรเอ่ย อะไรอย่างเงี้ยเยอะขึ้นครับแล้วเราที่สำคัญคือมันมีวงด้วยดิ เงื่อนไขของเราก่อนแรกเลยก็คือต้องหยิบเพื่อเสริมพลังก่อนครับโอเคเราได้พลังแล้วเห็นไหมทุกคนเห็นไหม โอเคครับ โอเคตอนนี้ยังอยู่ในช่วงฟาร์มครับแล้วต้องหลบโซนแดงด้วยนะโอ้โห เราเจอคนคนหนึ่งครับเหมือนจะเจอนะ เฮ้ยเหมือนจะเจอครับยังไงครับ เราเข้าไปชาร์จเพื่อแย่งออกมาครับแล้วเก็บครับ แล้วเราต้องหลบออกก่อนครับพยายามไม่ปะทะแบบโดยตรงมันเวล9กับเวล4หน่านี้ไอหมอนั่นไอแมวนั่นเวล9ทุกคนลุมลุมอย่าเพิ่งลุมกู อย่าเพิ่งลุมมันนัวเกินไปว่ะทุกคนออกก่อนนะครับทุกคนเราต้องออกจากตรงนี้ก่อนครับไม่งั้นแย่ครับ เลือดเราก็น้อยเหลือเกินครับมีคนตายไปแล้ว1คนครับมีคนตายไปแล้ว1ครับเพราะงั้นเราต้องเข้าไปแจมอย่างเดียวครับอย่าเข้าไปปะทะโดยตรงครับกฎข้อที่1ของการนัว เข้าแจมโน เฮ้ยเราหายาก่อนได้ปะวะเฮ้ยอีฟก่อนได้ปะวะขอหายาก่อนดิเฮ้ยพนุ่มตอนนี้ทุกคนกำลังวิ่งวนไปเรื่อยๆครับ เพื่อที่จะหาอะไรสักอย่างแต่รู้สึกเหมือนเลือดผมมันจะอิ่มเอมกันเหลือเกินครับเพราะงั้นหนีครับผมอะถอยอยู่แล้ว เข้ามาดิเข้ามาดิ เออ เดี๋ยวจะเจอตรงไหนไม่เจอเจอตรงนี้แย่แล้วผมแย่แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห จบเลยครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาพากให้ดูนะครับว่าตรงนี้จะเป็นยังไงครับจังหวะนี้ครับในส่วนของนักดาบสโนว์ครับไปเจอกับนินจาตอนนี้อ่ะโอ้โหนักดาบสโนว์พยายามฟันครับเอ๊ะเราเปลี่ยนคนดูเนี่ย <laughs> แต่ตอนนี้เหมือนจะเหลือ1 ต่อ 1ครับนักดาบสโนว์เอ้ยไม่ใช่ครับมี น้องหนูน้อยหมวกแดงอีกหนึ่งคนที่เป็นนักดาบวินวอล์กครับเหมือนเป็น assassin นะเหมือนจะโดนลุมหรือเปล่าเนี่ยแล้วนี่ครับนักดาบสโนว์บอกก็มาดิทางตรงไม่พร้อมสอย นี่ครับแต่จังหวะนี้ครับ เรียกได้ว่าความร้อนกำลังคืบคลานมาครับถ้าลงไปในข้างล่างพื้นที่อาจจะบาดเจ็บนะ แต่ทำให้เสียเปรียบแล้วตอนนี้แล้วนินจา combo ครับแต่บวกกันอยู่ข้างนอกแต่ลืมอะไรไปหรือเปล่าว่ามีหนึ่งคนคอยรออยู่ข้างนอกแล้วนี่ครับน้อง หนูน้อยหมวกแดงครับบอกซัดหลอกก็มาดิครับเหลือตอนนี้เหลือ1 ต่อ 1ครับนักดาบโอ้ยยังไงนินจายังไงพยายามอยู่ ฟัน combo นินจานินจาปะปะปะฮึบฮึบเป็นไงแล้วพาเขาออกไปข้างนอกครับแต่ตอนนี้มองไม่เห็นครับเพราะว่าน้องหนูน้อยหมวกแดงสามารถ wind walk ได้ครับแล้วก็ออกมาฟันครับ ยังไงแต่ว่ารู้สึกว่า combo ของนินจาจะเอาตายครับบอกเลยว่าข้างนอกเจอกันครับถึงแม้จะร้อนแค่ไหนก็ลุยครับแล้วพยายามลุยครับแต่ว่าน้องหนูน้อยหมวกแดงจะไหวหรือเปล่ายังไงเลือดเหลืออีกนิดนึงหนูน้อยหมวกแดงขอทีเดียวแต่นินจา combo อยู่แต่เรียบร้อยครับโดนในส่วนของลาวาแล้วหายไปเลยครับเป็นน้องหนูน้อยหมวกแดงได้ไปครับแล้วผมได้อันดับที่6ครับ นอกจากจะทำอะไรไม่ได้แล้ว ยังแพ้รัวๆอีก โอเค เราไปดูในโหมดต่อไปครับ เป็นโหมดของดูโอครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นโหมดที่แบบว่า ดัน feel เหมือนว่าดัน point ไปเรื่อยๆ จนถึง point นั้นหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ มาครับเลย ส่งได้อยู่ เพราะว่าเราระยะ ใกล้เพื่อนระยะไกล ถ้าพูดตามตรงก็คือ balance อยู่กันเพราะงั้นเราชาร์จก่อนครับ แล้วเราก็เข้าไปเลยครับแต่เพื่อนสลายวงมาแล้วครับ อุ้ยใจเย็นพ่อหนุ่ม เราชาร์จแล้วเราก็ซ้อนเพื่อนครับ เราซ้อนเพื่อนเราโดนกีดกันครับ เราเอาใหม่ครับนี่ตัวเราโกงอยู่แล้ว สองแบบ double เป็นยังไงล่ะ <laughs> เป็นไงน้องมังกรเราโกงไหมเฮ้ยอย่าเฮ้ยแย่ละแย่แล้วอย่างนี้แย่ เราสวนด้วยเคาน์เตอร์แบบนี้ครับแล้วเราก็ ไปเลยครับเราปั่นเลยครับเราซัดเลยเราซัดเลย เราซัดแบบคู่แล้วเป็น double ครับ เราต้องหลบก่อนครับเอาของครับเราเล่นของครับแป๊บนึงครับเราต้องถอยไปรีกิวแป๊บนึงครับ โอเค ได้แน่นอน สวยครับสวย เอ้ยอย่ามาขวางกันนะเว้ย แย่แล้วครับเหมือนเขาจะมาขวางเราครับแต่ว่าหลบครับแล้วโอ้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 ยโอ้ย พี่ครับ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 โอ้ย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 พี่หยุดก่อนพี่ฟันไม่รอใครเลยเฮ้ยโอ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 ้ยน่าจะไม่รอดหรือเปล่ายังรอดอยู่ครับแล้วโอ้ไม่รอดแล้ว เพื่อนกำลังยิงอยู่ครับเราต้องไปช่วยเพื่อนแบบรวดเร็วฮึบมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว ฮึบ ได้เวลาลุมมาลุมกลับไม่โกง กระแทก โอเค เป็น double กระแทกเป็นไงล่ะระเบิด เหมือนใช้ของไม่เคยโดนเลยนะ เราต้องหลบก่อนครับเขา wind walk อยู่นะ เพราะงั้นเราต้องใช้พื้นที่นี่ไงโผล่เข้าไป เรียบร้อยครับเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ มังกรน่ะ เขาเหมาะกับการพื้นที่โล่งๆหมาหมู่ <laughs> โอเคครับเหลืออีกหนึ่งโหมดครับไป team deathmatch ครับ ไปกันเลย team deathmatch น่าจะเป็นเหมือนเมื่อกี้เลยครับแต่ว่า ก็เปลี่ยนจาก2คนเป็น3คนเท่านั้นเอง ไม่รู้จะมีผู้เล่นหรือเปล่านะ <laughs> มีครับได้ครับได้แมตช์มาครับ โอเคมาครับ เขามีตัวที่ผมสู้ไม่ได้อยู่ด้วยครับก็คือเฮเทอร์ครับ เราต้องชาร์จก่อนครับเราต้องใช้เวลาแล้วนี่ครับเราโขกเลยโขกโขก นี่ไงหายไปแล้วหนึ่งครับบอกเลย ตัวเราค่อนข้างที่โกงอยู่เหมือนกันครับจริงๆแล้วอะครับเอ้ยไอหมอนี่มันต้านสถานะได้ด้วยครับทุกคนนี่โขกโขกโขก ไม่ได้ยึดพื้นที่ครับเพราะงั้นไม่เป็นไรครับเพราะงั้นเราก็หนัวได้ครับนี่ไงนัวเลยนัวมานัวกลับไม่โกงครับโอ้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 พี่ชายใจเย็นพี่ชายใจเย็น ดำ เอ้ยเอ้ยพนุ่มฮึบยังครับยังอยู่ครับยังอยู่ขออนุญาตหน่อย พยายามโขกครับ เราต้องกลับไปชาร์จใหม่ครับแล้วเราก็ นัวใหม่อีกทีนึงนี่แน่นี่แน่นี่แน่ แล้วเราก็ฮึบนี่ไง เราใช้อีกหนึ่งทีเพื่อนเขาอาจจะ ฟันได้ครับดังนั้นเราพยายามเฮ้ยมันติดอะไรเหรอ โอเคครับ นี่ไงอย่าให้มันชาร์จครับทุกคน เอ้ยมันมีขวางอีกแล้วอะนี่โอ้ยโอ้ย แต่ว่าแต้มเรานำอยู่ครับไม่ต้องห่วงทุกคน ยังใช้ได้อยู่ครับ เฮ้ยจะตก2เลยเหรอ มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วบอกเลยว่ามาช่วยแล้วโอ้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  โอ้ โอ้โอ้ โอ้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  combo ไม่พักเลย เราต้อง combo คืนครับนี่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 กิ้งกิ้ง combo ของเราคือกิ้งอย่างเดียวครับ กิ้งแล้วก็ดำเข้าไปเป็นไง เหลือคนเดียวครับเราต้องการแค่คนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือคนนั้น เรียบร้อยครับโอ้โห สวยงามครับมังกรของเราอีกแล้วครับ <laughs> โอ้โห ถือว่าสนุกมากจริงครับ โอเคครับก็ เรียกได้ว่าเล่นให้ดูทั้งเกือบทุกโหมดและขอละเว้นโหมดหนึ่งไว้ก็คือโหมดของการแข่งขันเนาะเพราะว่ามันมีเงื่อนไขอยู่ไม่รู้ว่าผมไม่แน่ใจว่าเงื่อนไขมันคือแบบข้อแรกเลยมันคือให้ตัวละครทุกตัวครับเลเวล10นะ ซึ่งของผมเองอ่ะมันไม่ประมาณน่าจะ6ตัวถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ที่สำคัญคือเปิดเป็นช่วงเวลาครับโอเคสุดท้ายจะเป็นการแนะนำครับในส่วนของตัวละครนะครับก็จะมีในส่วนของเรียกว่า skill เหมือน feel เหมือนว่าถ้าเราหยิบ skill นี้มามันจะช่วยให้การสไตล์การเล่นของเราเนี่ยหลากหลายอย่างเช่นถ้าผมเลือก skill นี้มาเนี่ยก็คือมันจะแบบลดความเสียหายที่ได้รับลง 40% เป็นเวลา3วิเมื่อใช้ท่า ultimate อะไรอย่างนี้หรือแบบอันนี้ก็จะเป็น ลด cooldown ของ skill ลง 40% อะไรอย่างนั้นก็ซึ่ง skill เนี่ยสามารถอัพได้นะครับแล้วก็จะมี skill ในส่วนของสำรองด้วยแบบว่าในการแบบ เฮ้ยทำให้ผลของ skill มากขึ้นอะไรอย่างนั้นนะนี่ครับอันนี้ก็ยังเป็น skill ที่ผมยังไม่ได้ปลดล็อกเลยก็เพื่อนๆสามารถปลดล็อกได้ในการที่ว่าเอาตัวละครไปเล่นเยอะๆแล้วนี่มันจะมีคำว่าเส้นทางของตัวละครอยู่นะครับนี่แล้วมันก็จะนี่ผมปลด skill อาจจะเอ๋ตัวเอง โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราก็เล่นไปเรื่อยๆครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะปลดล็อก skill ที่มากขึ้น บางทีการ up level ของ skill ครับ มันค่อนข้างใช้ทรัพยากรที่เยอะ ใช้ทั้งตังค์ใช้ทั้งไอเพชรอันนี้ ไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ตังค์อย่างเดียว หรือว่าใช้ทั้งสองอย่างนะ แต่คิดว่าน่าจะเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างใช้ตังค์กับใช้เพชรนะ โอเค สำหรับเกมนี้ก็ ในวันนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะสนุกกันนะครับในคลิปนี้นะ ก็ถ้าใครอยากจะเล่นครับสามารถโหลดได้ทั้งในโทรศัพท์ แล้วก็บนคอมเนี่ยโหลดใน Steam นะ โอเคครับ ถ้าอยากให้เราเล่นเกมอะไร หรือว่าอยากให้เราเล่นยังเล่นเกมนี้ต่อแต่ว่าเป็นตัวละครอื่นก็สามารถที่จะมาบอกได้ ฝากพิมพ์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ผม ตะ ในส่วนของ ช่องเพื่อนผมเป็นMutantนะ ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคน enjoy ในวันพุธสุดหรรษานี้ครับ สวัสดีครับ